สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องสนิมชีวิต จากพระธรรมสองโครินธ์ บทสิบสองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ
พระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ ท่านคงคิดอยู่ตลอดมาว่าเราแก้ตัวกับท่าน ที่จริงเราพูดในพระคริสต์ ดังเราอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าและท่านที่รัก สิ่งสารพัดที่เราได้กระทำนั้น เรากระทำเพื่อท่านจะจำเริญขึ้น เพราะว่าข้าพเจ้าเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้ามาถึง ข้าพเจ้าอาจจะไม่เห็นพวกท่านเป็นเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าอยากเห็น และท่านจะไม่เห็นข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านอยากเห็น คือเกรงว่าไม่เหตุใดก็เหตุหนึ่ง จะมีการวิวาทกัน ริษยากัน โกรธกัน มักใหญ่ใฝ่สูง นินทากัน ซุบซิบส่อเสียดกัน จองหองพองตัว และเกะกะวุ่นวายกัน
เมื่อเราพูดถึงคำว่าสนิม ท่านพอจะนึกภาพออกไหม สนิม คือ เหมือนเป็นคราบแดงๆที่เกาะอยู่ที่โลหะ นะ ใหม่ๆก็ดูเหมือนว่าเกาะอยู่ที่ผิว ล้างก็ออก แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ให้สนิมนี้มันกัดลงไปเนื้อเหล็ก กัดไปในสแตนเลส นะฮะ มันก็เอาออกไม่ได้ เมื่อคำว่ากัดแปลว่าเนื้อเหล็กจะเสียไป นะฮะทำให้เหล็กกร่อน อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั้นเมื่อเราพูดถึงสนิมชีวิตก็มานั่งคิดดูว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไรแต่อันดับแรกเนี่ยมา พูดถึงความตั้งใจของอาจารย์เปาโลที่มีต่อชาวเมืองโครินธ์นะ อาจารย์เปาโลเนี่ยมีความปรารถนาดีกับชาวเมืองโครินธ์ จะเห็นได้ว่าการเขียนจดหมายเนี่ยก็เขียนมาถึงสองฉบับนะ นะฮะก็มีหลายเมืองกันที่เปาโลเขียนไปถึงสองฉบับเนี่ย นะก็มีความปรารถนาดี ฉบับแรกก็อาจจะ พูดถึง ข้อบกพร่องของชาวเมืองโครินธ์ในหลากหลายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะให้มีการแก้ไข นะก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ในฉบับที่สองก็ดูเหมือนว่ายังติงบางเรื่อง แต่ก็ปลอบใจบางอย่างเพราะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั่นกำลังหมายความว่า คนชาวโครินธ์เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่อาจารย์เปาโลก็ยังมีความรู้สึกว่ากลัวจะผิดหวังเหมือนกัน ในการคาดหวังว่าชีวิตของชาวโครินธ์จะดีขึ้นแต่ถ้ามาเจอกันแล้วเนี่ยจะดีจริงหรือเปล่า เพราะยังมีปัญหาบางอย่าง ที่เป็นเหมือนสนิมชีวิตที่อยู่ในท่ามกลางของชาวโครินธ์ นะฮะอันนี้คือสำคัญคำว่าสนิมชีวิตคืออะไรอ่ะ เปาโลก็พูดไว้เยอะนะครับในตรงนี้ หลายเรื่องนะครับในข้อที่ยี่สิบเนี่ยนะครับ สนิมชีวิตได้แก่การวิวาทกัน การวิวาทกันเนี่ยมันกลายเป็นสนิมชีวิตนะ การทะเลาะกัน ถ้าไม่หยุดทะเลาะ นะฮะสุดท้ายจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะการทะเลาะกันวิวาทกันเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าไม่เอาน้ำล้างออกซะหรือแก้ไขไม่ได้เจรจาไม่ได้สุดท้ายจะกินลึกกลายเป็นความบาดหมาง จากการวิวาทกันธรรมดา เมื่อ สนิมนี้ไม่ถูกเช็ดออกไม่ถูกล้างออกมันจะกินไปเนื้อพอกินไปเนื้อมันกลายเป็นความบาดหมาง สนิมอันที่สอง นะครับคือ ริษยากัน เปาโลบอกว่านี่ก็เป็นปัญหาเนะ การริษยากันเนี่ยเป็นสนิมอีกประเภทหนึ่ง นะฮะเป็นสนิมประเภทหนึ่ง แรกๆก็อาจจะริษยาได้น้อย นะฮะ แต่พอความริษยาเนี่ยมันมีมากขึ้นมากขึ้น มันจะกลายเป็นความไม่พอใจ นะเมื่อกลายเป็นความไม่พอใจ ก็กลายเป็นความไม่ชอบ หลังจากกลายเป็นความไม่ชอบก็กลายเป็นความเกลียด นะ ก็เลยอาจจะมีวิธีการทำอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อจะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้ดีกับอีกฝ่ายหนึ่ง อันเนี้ยมันก็กัดกร่อนเข้าไปในชีวิต อันนี้เป็นสนิมอีกชิ้นหนึ่ง นะอีกประเภทหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งคือโกรธกัน นั้นเปาโลก็บอกว่า โกรธก็โกรธได้ แต่ทำบาป อย่าให้ถึงกับตะวันตกดิน ให้ตอนโมโหโกธาใหม่ๆด้วยอารมณ์เนี่ยนะมันก็เป็นไปได้ทุกคนนะไอ้โกรธเนี่ยแต่อย่าลืมว่ามันสนิมอีกชนิดนะถ้าไม่ล้างออกไม่เช็ดออก นะฮะถึงเวลามันจะกัดกิน ทำไมบอกไม่ให้โกรธนาน ไม่ให้โกรธตะวันถึงตะวันตกดินคำว่าโกรธถึงตะวันตกดินแปลว่าอย่าโกรธนาน ถ้าโกรธนานปั๊บมันจะกลายเป็นความขมขื่นได้ นะกลายเป็นความไม่พึงพอใจได้กลายเป็นความเครียดแค้นได้ อันนั้นเขาเรียกว่าสนิมกัดกินในเนื้อซะแล้วแหละนะครับความมักใหญ่ใฝ่สูง นะก็เป็นสนิมอีกชนิดหนึ่ง นะเมื่อเราคิดแรกๆก็ อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ก็ธรรมดานะคนเราใฝ่ฝันอยากจะทำนู่นทำนี่เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่อยากมีตำแหน่งสูงอยากจะเป็นอะไรตามแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ แต่ถ้าไอ้ความใฝ่ฝันเนี่ย มันเป็นความอยากได้ ไม่ใช่ความรู้สึกอยากจะเป็นนะคนเราอยากจะเป็นได้นะถ้ามันใช่นะแต่ถ้าเราไปตะเกียกตะกายเกินความจำเป็นเนี่ย และจะเอามาให้ได้เนี่ย นะสุดท้ายก็จะกลายเป็นสนิมที่กัดกินไปเนื้อใหม่ๆก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึง แต่ถ้าเราหลงอยู่กับมัน กับสิ่งนั้นเนี่ย มันจะครอบงำชีวิตเราพอมันไอความมักใหญ่ใฝ่สูงมันครอบงำชีวิตเราเนี่ยมันสามารถทำเราทำสิ่งที่ผิดได้ก็กลายเป็นสนิมที่กัดกินเนื้อไป การซุบซิบส่อเสียดเปาโลว่างั้นนะก็เป็นสนิมชนิดหนึ่ง นะถ้าเราซุบซิบมากๆบ่อยๆเข้าเลยนะ นะใหม่ๆก็เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์เลยนะใหม่ๆเรียกวิพากษ์วิจารณ์ วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะฮะแต่เผลอไปซุบซิบนินทาเขาเนี่ยซุบซิบมันมักจะควบคู่การนินทานะนะอันนี้ก็เป็นปัญหาพอนินทาไปนินทาไปก็กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นอันนี้คือส่วนหนึ่ง นะก็อยากจะให้มองเห็น สิ่งต่างเนี้ยแม้แต่เรื่องของ ชีวิตที่ อวดตัวอวดดีหยิ่งยโสจองหองก็เป็นสนิมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ถ่อมตัวลงไอ้สิ่งต่างนี้จะครอบงำชีวิตและท่านจะอยู่คนไม่ได้เพราะท่านเก่งแต่เพียงผู้เดียวเพราะไอ้ความรู้สึกนี้ว่าข้าเก่งเพียงผู้เดียวน่ะสนิมมันกัดกินเนื้อแหละอยู่กับใครไม่ได้นั่นก็อยากให้กำลังใจว่าอย่าปล่อยให้สนิมเหล่านี้มันกัดกินชีวิตของเราเขาเรียกว่าสนิมชีวิตเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราผุกร่อนและสุดท้ายก็ใช้การไม่ได้ และก็ที่สุดคือไม่สามารถดำเนินชีวิตตามชอบน้ำพระทัยพระเจ้าได้เพราะสนิมชีวิตมันกัดกินชีวิตของเราเสียแล้วเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาของพระเจ้าพระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญช่วยปกป้องข้าหลายอย่าให้สนิมนี้กัดกินในเนื้อเมื่อมันเกิดขึ้นข้าหลายจะรีบล้างออกจะรีบเช็ดออกโดยการพึ่งพาในพระเจ้าเพื่อสนิมนี้จะไม่กัดกินเนื้อข้าพระองค์หลายขอพระเจ้าช่วยข้าหลายทุกคนด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตของเราผุกร่อน และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ที่ใดมีสนิมกัดกิน ที่นั่นย่อมผุกร่อน พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ